จำหน่ายจอยเกม Xbox ของแท้สำหรับเล่นฟีฟ่าออนไลน์และเกมคอมพิวเตอร์ จอยเกมที่นักแข่งระดับประเทศเลือกใช้ JOYSTICKTHAI กดไปที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยครับผม หากใครกำลังมองหา coin ในเกมฟีฟ่าสิบห้า ฟีฟ่าสิบหก และฟีฟ่าสิบเจ็ด ทางเรามีจำหน่ายให้ในราคาถูกที่สุด FIFA สิบห้า Thailand coins ลิงก์อยู่ด้านล่างครับ จำหน่าย CODE GAME ของแท้ราคาถูกกว่าทุกที่ พร้อมส่งถึงมือท่านในทันที The Flash Digital Key Store ลิงก์อยู่ด้านล่างครับ นี่ครับผมเรานั่งนะฮะอยู่หน้าซานติอาโกเบอร์นาบิวนะครับผมเนี่ยมันอยู่ตรงเมืองเลยครับ อยู่กลางเมืองเลยนะฮะที่ชอบมากๆเลยก็อ่าสภาพอากาศ สภาพอากาศดีมากครับ ดีมากๆ ดูครับ สวยงามรถเนี่ยไม่เยอะเลยเห็นปะ ดูรถเดไม่ได้เยอะอะไรแยะอะไรเลยครับ โอ้ดู รถไม่ได้เยอะเลยครับ ตอนนี้นะฮะ หลังจากทัวร์สนามเสร็จสิ้น เรากำลังจะเดินทางกลับโรงแรมนะฮะ หลังจากนั้นก็จะเป็นช่วงเวลา free time นะกำลังกำลังคิดกันอยู่นะฮะ ว่าจะไปกินข้าว กันที่ไหนดีนะครับผม เดี๋ยวตอนนี้เรากลับกันไปที่โรงแรมกันก่อนครับ เนื่องจากเมื่อตะกี้นะครับผมรถติดนะฮะรถติดนิดหน่อยนะครับผมเขาเลย นั่งลงเดินดีกว่านะครับผมลงจากรถแล้วก็เดินนะฮะเนื่องจากว่า รถติดนิดหน่อยก็ดีนะ คือเราเดินบ้างอะไรบ้างนะครับ ว้าวนี่คือถนนหนทางนะฮะของมาดริด
แต่ชอบแมนยูนะก็ชอบเพราะเซอร์อเล็ก
แล้ว เฮ้ยเดี๋ยว
พอเซอร์อเล็กไม่ได้อยู่ก็ไม่ได้อะไรเท่าไหร่ละ ใช่พอเมื่อก่อน
มันเหมือน แล้วไปทางไหนเราเดินนำเลยเนี่ย
เอออีห่าเดินเหมือนเป็นเลย
เอาเอาเฮียละ เนี่ยผมถ้าเกิดว่าตึกไหนเขาจะ บูรณะ ก็จะมีผ้าคลุมไว้เพื่อความปลอดภัยนะฮะ ก็พบเห็นได้นะทั่วไปเลยนะผมเห็นหลายตึกมาก ในมาดริดเนี่ยมีหลายตึกมาก ที่มีผ้าคลุมแบบเนี้ย เออเนอะ เพราะบ้านเมืองเขามีแต่ตึกเก่าๆไงตึกเขาแบบเก่าๆปนใหม่อ่ะนี่เอ่อทุ่มหนึ่งแล้วนะฮะ ตอนนี้ทุ่มหนึ่งแล้วทุ่มเศษๆ เฮ้ยเอ้ย
สว่างกว่าเที่ยงที่บ้านเลย
เออ
ทุ่มจะครึ่งแล้วเนี่ย
เออนี่ทุ่มครึ่งแล้วเนี่ย สว่างมากตอนนี้ ว้าวนี่ครับแล้วก็เป็นเหมือนแบบว่า square อ๋อนี่มันเหมือนรถไฟสถานีรถไฟใต้ดินของเขาหรือเปล่า อ่านี่ไงอันนี้ก็เป็นสถานีรถไฟใต้ดินของเขานะ
เรานั่งไปกัน
อ๋อรถนี้คือนั่งไปกันเดลอนรถนี้ได้เลยเออถ้าเกิดเราไปนะเราก็น่าจะไปทางนี้นะ
ต้องศึกษาก่อน
เออเราต้องศึกษาก่อนหาแผนที่ก่อนเพราะว่าเราอยากเดินทางแบบขนส่งมวลชนก็ดีเหมือนกัน
โรงแรมเราอยู่ตรงนี้เหรอ
เฮ้ยนี่เบลเขาบอกว่าไปกันเดลอนขึ้นนี้ได้เลยนะ
เหรอ
ใช่
โหนี่คือสว่างมากเลยนะเว้ย
เดินขึ้นเขาครับ
เหมือนบ้านเราสามโมงเย็นเลยนะตอนเนี้ย
เดินขึ้นเขาอ้าวเจนี่เจนี่ ในที่สุดก็ได้สกอตเทปมาแล้วนะครับผม ฮ่า
Thank you thank
กลับไปซอด
เท่าไหร่
อ๋อ no thank you five euro no thank you <laughs> โอเคนะผมขอคุณเบลแกน่าสงสารมากวันนี้เรียกได้ว่าคนซวยสองพันสิบเจ็ดนะฮะ เดี๋ยวนู่นเดี๋ยวนี่มีเรื่องเข้าไม่หยุดไม่หย่อนก็โอเคทุกเรื่องทุกอย่างกำลังจะดีขึ้น แต่ตอนนี้เราจะเดินไปที่โรงแรมกันต่อ เดินมาสักพักหนึ่งแล้ว เหงื่อเริ่มออกแล้วสามทุ่มนะฮะ ตอนนี้ถึงเวลาสามทุ่มของสเปนครับ ดูครับท้องฟ้า ยังสว่างสดใสนะฮะ โอ้โห พระอาทิตย์เที่ยงคืนจริงๆนี่ก็คือนี่โรงแรมของผมนะโรงแรมของผมก็เป็นคาซิล่าคาซิล่าโฮเทลโอเคครับผม ตอนนี้เรากำลังจะเดินเที่ยวนะฮะนี่คือเวลาสามทุ่มกว่าแล้ว ตรงนั้นน่าจะมี ร้านอาหารเราไปหาร้านอาหารกินกันก่อนเลยนะฮะอันดับแรก นี่อะไรครับเนี่ย
ไอพี่พี่แว่นไอ้เหี้ยพี่ปุ้ย
อะไรอ่ะ ฮะอะไรอ่ะ
ดูเรื่อยๆก่อน
เอาไงดูเรื่อยๆก่อนนะ
ดูก่อนดูก่อนดูก่อน
ก่อน
อ๋อ ว้าว นี่เรียกแขกกันดีมากเลยนะฮะนี่เราก็จะไปที่เหมือนแบบว่าจัตุรัสจัตุรัสอะไรสักอย่างนะฮะ
โรงแรมเราทำเลดีนี่หว่า
โรงแรมเราโรงแรมเราทำเลดีมาก
work work work
นี่ครับผม เดินมาแป๊บเดียวนี่ถึง จัตุรัส ว้าวดูครับ มันน่ากินอาหารแถวนี้เหลือเกิน <coughs> หืม
ดูดูดูนี่นี่ข้างหน้าข้างหน้านี่ดูหน้านี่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 
ว้าว นี่เขาเรียกอะไร นี่คือใกล้โรงแรมมากๆเลยนะฮะถือว่าโรงแรมเรา ทำเลดีมากๆคาสติลล่าต้องจำชื่อโรงแรมให้ดีนะ
คาสติยาใช่เหรอคาสติยา
คาสติยา บาพาสต้า
โรงแรมคาสติยา
อันนี้เดินกิน
พาสต้า
น่าไปซื้อมาเดิน
เน้นอาหารอิตาเลียนนะฮะ
น่าไปซื้อมาเดินกินไปอะไรไปนะแต่ว่าเดี๋ยวเราตอนนี้เราหิวมากเราไม่เอาพวกแบบว่า
หิว เดินกินแน่นอนขอขอนั่งก่อน
มินิมาร์ทเดินกิน ขอนั่งแดกแบบว่าเป็นจริงเป็นจัง
ขอนั่งแบบว่าเขาเรียกว่า ซอยครับผม
อืม ไปสิ
แต่คงต้องกินร้านนี้
Yeah yep yeah wait look at look at the menu look at the menu
One pitcher sangria. I give you one pitcher sangria for you, free, free.
first. What?
One pitcher sangria free for you.
Oh, okay.
For the food and this house.
Oh, food discount.
Yes, and I have the world here, very good price, not very expensive. What do you look?
เฮ้ยแต่มันมีมันมีข้าวด้วยนะ
Look.
เออนี่ก็ได้ไหม
มีข้าวด้วย โอเค I think we tried four. อ่าฮะ
ลุงแม่งวิ่ง
ว้าว นี่ครับผม โอ้ดูท่าแบบว่า service mind สุดๆครับ คือตื้อซะจนกูยอมครับ ตื้อจนโอเค กูกินก็ได้
เออ กลับมาอีกรอบ
คือ service mind สุดๆเลยนะฮะ Two of this, one pepperoni, one of this and one of lamb. That's it.
เนี่ย
That's it first.
พระเจ้า
Okay, thank you. โอเคครับผม คุยกับเชฟนะฮะ
พี่เชฟ
เชฟนะครับผม Hi, thank you. เชฟนะฮะ เชฟญี่ปุ่น
ไม่ใช่เจ้าของร้าน
มาอยู่ที่ญี่ปุ่น
น่าจะ
โอ้โหแรงเลยสัตว์
ไม่น่าจะ อะไรเนี่ยอะไรอะ
วาย
วาย
ไวน์ผมผมไม่กินไวน์อ่ะ
ไม่กินเลยเหรอ
ผมไม่กินเหล้า
อันนี้
ไม่กินเหล้า
ไม่กินเหล้า
อันนี้เขาให้มาฟรีนะ
เจ็ดเค
พี่พี่มาแล้วต้องลองหน่อย
พี่ เฮ้ยเขาไม่กินเขาไม่กินคนไม่กิน
จิบสักจิบหนึ่งก็ได้
ก็
ลอง
จิบจิบได้
เดี๋ยวผมแบก
ลองจิบเอากิน
ฮะ
เดี๋ยวแบก
ไม่ผมไม่กินเหล้า
ไม่เลยอ่ะ
ไม่ลองจิบเอากินแล้วก็สั่งน้ำเปล่า
เอามามาจิบนิดเดียวนิดเดียวแบบนิดเดียวเลยนะ
จิบอ่ะ โอ
แบบลิ้มเดียวอ่ะ
้
พอยังยังเห็นไหม
ยัง
พอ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 แล้ว <laughs> แค่นี้พอแล้วเดี๋ยวผมเอาน้ำเปล่ามากิน
เนี่ยต้องวนก่อนต้องวนก่อนวาย
เฮ็ดเคมีวนด้วย
ฮะเยสมีวนด้วย
ไม่มันเหมือนเหมือนมันเหมือนมันเข้มอ่ะมันเข้มเวลา
โอ้โหแค่ดมก็
แค่ดมก็รู้แล้วว่าแม่ง
มัน
แค่
เมาแน่
<laughs> จะลองชิมหน่อย
เชะ
ครั้งหนึ่ง
อ้าวนะ
เออชนชน
ไอ้อะชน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 
นาย ชน
เออไม่ต้องแปลกใจทำไมกูใส่หมวกทำไมใส่หูฟังงี้นะฮะ หนีบแว่นครับผมแม่งเป็นวิธีที่ดีมากก้มไม่หล่น
แรงอ่ะ แรงอ่ะ แรงอ่ะ
อืม
เป็นไงบ้าง
แรงแบบ
ก็แรงอยู่
อะไร
โอเค
นี่มันเนื้อดิบๆเลยเหรอวะ
เออ
มันเป็น Parma ham พี่
เอ่อ
สไลซ์เออมัน
แฮมแฮม แฮมนี่ครับผม ว้าวแฮมนะฮะ ตัดเลยครับ
เป็นไงพี่
work อยู่แล้วล่ะ
ขอกูเคี้ยวก่อน
อารมณ์เหมือนตากแห้งปะ
อืม
เหมือนขนมปังฝรั่งเศสกับแฮมอย่างนั้นไหม
ธรรมดามัน ไม่อร่อย
เหรอ
ธรรมดา
หน้าบูดเลย
หน้าบุด fail
เบล
fail ไปหนึ่งอัน
เบลไปเมนูนึงแล้วครับผม
แฮมมันเค็มๆเนาะคุณเบลครับว่าไงครับเต็มสิบเท่าไหร่ครับ
สองไอ้เหี้ย โทษนะครับที่พูดคำหยาบแม่งเหี้ย
ไม่เหี้ยจริง
แม่งเหี้ย
เกินมา
โอ้โหพิซซ่าหน้าเปปเปอโรนี่ครับผมเนี่ยครับผม พิซซ่านะฮะ ชีสแค่เห็นก็อ้วนแล้ว
ครับผม
นี่ยังไม่ได้กินเลย
ความดันก็มาแล้ว
<laughs> ดูครับผม แค่เห็นก็ความดันส่วนนี้ <laughs> lamb chop ครับผม lamb chop นะฮะ
คนขายแนะน
ก็ แกะแกะนี่คอมเมนต์แกะ แกะกับพิซซ่านะครับผมอืม สุดยอดครับผมนี่ครับ
สังเกตว่าเขาจะไม่มีซอสมาให้นะ
เขาเรียกว่าอะไรนะข้าวผัดสเปน
อะไรนะอะไร
ำไปอ่ะ
ฮะ
ใบหญ้า
ปาเอย่าอืมปาเอย่านะฮะ
คล้ายๆปาปาย่า ป๊อปป๊อป
อืมแต่รูปร่างหน้าตาดูน่ากินสีสันดูน่ารับประทานนะฮะเนื้อแกะ
โอ้โห
อืมถ่ายอันนี้ได้ไงเนี่ย
อืม อารมณ์คอหมูย่างครับ อารมณ์คอหมูย่าง
จิ้มแจ่วมานะ
อร่อยนะโอ้ยได้ได้ได้จิ้มแจ่วนี่ the best เลยนะเว้ย อืมอืมใช้ได้ครับใช้ได้ใช้ได้ผมชอบนะผมชอบนะครับเนื้อแกะครับผม
เนื้อแกะนี้ให้ให้เจ็ดเลยนะ
อืมให้เจ็ดเลยนะคุณเบลให้เจ็ดเลยนะเนื้อแกะ
เดี๋ยวนะ
มือผมมันนะพี่
ยอดครับ
ผมชอบนี่มากอันนี้
อร่อยพี่
อร่อยไหม
อร่อย
อร่อยใช่ไหมอ้าวลุย
โอ้โหเสื้อครับผมก็กลับมาแล้วดึงตากลับมาอีกเพราะความว่าบารมีจะสูง
เออบารมีอ่ะ
นี่วันนี้ตกดอมาเลยอ่ะ
อ้าว
ผมมาแล้วครับ
นี่อะไรครับ อันนี้คือ ด้านมืดของสเปนนะฮะ ชุดเย็ดชุดนอนไม่ได้นอน ของสเปน ว้าว
ไม่พอ
ฮะ
ผมใส่มาไม่พอ
หนาวอ่ะ ร้านขนมเหรอ ขนมเนี่ยนะ เอาคุณเบลเอาแล้วครับจะจัดขนม โอ้ร้านขนมเหรอ ว้าว เจ๋งจัง ไม่มีร้านขนมแบบนี้เลยนะฮะ เป็นไงครับ
เหมือนอันเนี้ยเยลลี่
เยลลี่หวานหวาน
ว่าเรา
อืม ลองมาเลยครับเส้นหนึ่งเส้นนี้เท่าไหร่เนี่ยเส้นหนึ่ง
กิโลนึง
เส้นหนึ่งยูโรหนึ่งนะฮะ ก็เดินกินได้หวานหวานสบายสบาย ก็แอบน่ากลัวนะ บ้านเมืองแอบน่ากลัวเหมือนกันนะ
ที่ไม่มีคนแล้ว
เออเออ นี่ถ้าเกิดว่าเราเดินเปลี่ยวๆนี่คนยังมีอยู่แต่อีกสักพักน่าจะไม่มีละสักพักหนึ่งเราต้องกลับแล้วล่ะเพราะว่ามันแอบน่ากลัวครับ บรรยากาศมันค่อนข้างแบบว่า อึมครึมนิดนึง
ไม่มีแบบเซเว่นเลยเหรอวะ
เออ
twenty-four Market มัน
ร้าน
ปลั๊กให้เครื่อง
ร้านสะดวกซื้อ
เครื่องกิน
อะไรประมาณนี้นี่คือเราไม่เจอเลยนะครับร้านสะดวกซื้อ เออจำได้เพลงนี้
ไอ้เพลงนี้คุณคุ้นว่ะ
คุ้นคุ้น ดื้อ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  ดื้อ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 นี่กินไวน์ไปกี่แก้วครับ
ครึ่งแก้ว
ครึ่งแก้วครึ่งแก้วนี่ดื้อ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  เซเว่นอีเลฟเว่น เอ่อ
No เซเว่นอีเลฟเว่นแน่นอน
ไม่มีอ่ะ
เออ ไม่มีเซเว่นอีเลฟเว่นเว้ย เป็นเรื่องลำบากเกี่ยวกับ เหล่าบรรดาม้งของเราเหลือเกิน เราชาวม้งพึ่งพาเซเว่นอีเลฟเว่นเป็นจุดหลัก
เนี่ยตลาดซานมิเกล
ซานมิเกล
ตลาดที่อยู่ในหนังสือที่ผมบอกอะ
อ๋อตลาดซานมิเกลเหรอครับ ว้าวสวยงามมากๆเลยนะฮะ นี่ก็คือใกล้ๆสถานที่ท่องเที่ยว
ใช่ <laughs> เราไม่ต้องไปไหนเลยพรุ่งนี้ก็กันเดรอนหนึ่ง
สถานที่ สถานที่ท่องเที่ยวสุดฮิต เนี่ยแหละครับผม นี่คือต้องมีของแดกเยอะแยะมากมายอย่างแน่นอน
ใช่
ใช่พี่
อาหารจานเดียวผมเห็นพี่ละสินมา
สาว
เพียบเลยครับ
ซื้อน้ำเอ้ยซื้อเนื้อกินอยู่
สเปน กับหนุ่ม
สุพรรณ
อืมนี่ครับผม
โอ้ย work ว่ะ
ว้าว
กูไม่น่ารีบซื้อเลย
สุดยอดเลยนะฮะ ว้าวอยากโอ้ยผมผมอยากจะถ่ายถ่ายทุกอย่างเลย แต่ว่า
พี่อยากจะถ่ายผมผมอยากจะแดกทุกอย่างเลย
เออ บาร์อันนี้บาร์แล้วเดี๋ยวตรงนี้
คนเยอะมากครับผม
คนเยอะมาก อ๋อนี่ชีสพิซซ่า อาจจะน่าลอง น่าอะไรครับหน้า หน้าตาแปลกมาก ทาปาสเอ้ยเนี่ยทาปาส ทาปาสนี่อาหารกินเล่นที่ขึ้นชื่อของสเปนครับ
ไหนพี่
ที่นี่เนี่ยทาปาสทาปาส
นี่เหรอ
นี่นี่นี่สายมือนี่ ทาปาสเป็นเหมือนพวกอาหารกินเล่น
หนึ่งยูโร
เอออาหารกินเล่นชิ้นละหนึ่งยูโรซื้อมาลองดีกว่ามา
เออว่ะปลาดิบๆนะกินไหม
ซื้อมาลองดีกว่า ใช่ทาปาส
อย่างละอย่างละอันเนาะ
ใช่ใช่ใช่พอดีผมอ่านในหนังสือมาเนี่ยทาปาสผมเป็นอาหารกินเล่นนะฮะ ที่แบบว่าเป็นคำๆชิ้นเล็กๆนะฮะ ของ สเปนขึ้นชื่อ ขึ้นชื่ออยู่
อันนี้อะไรวะเนี่ย
เฮ้ยตรงนั้นมีสาวโคตรเซ็กเลยอะเฮียเดินตรงเดินตรงไปซ้ายมือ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 
เอาอะไรอีก
เอานี่เอานี่
หวานหวาน
this one
หวาน
this one
นี่ป่ะที่ยืนตรงเนี้ยนะ
อ่า this one
ยืนคนเดียว
เดินสายเออใช่เซ็กป่ะสุดยอดเลยนะ
ใช่เลยอะไรเงี้ย
เอาสิครับมามา วันนี้นะฮะ
ต้อง อ่อยรออ่อยรอแล้วเว้ย
เรามาลองตาปาสเอาถือมาเด็กๆเด็กๆทาปาสนะครับผมอาหารขึ้นชื่ออาหารกินเล่นนะฮะ
ให้ตายแล้วผมไม่เคยได้ยินชื่อนะพี่พูดมาเนี่ย
เฮ้ย
จริง
ผมพี่อ่านหนังสือมาเชื่อพี่พี่เรียนมาเราไปกินแถวๆนี้ดีกว่าแถวๆนี้เราไปกินแถวๆนี้
ให้
เอาผม
อ่ะพี่ปุ้ยเดี๋ยวผมถือให้
เอาคิวนี่คืออะไรครับเนี่ย
เหมือนปลา
บรรยายมาบรรยายมาว่าคืออะไร
เออมันเหมือน
โอ้ยกลิ่นมันคือปลาดิบเลยอ่ะ
อืม
เหมือนปลาดิบราดมายองเนส
อ๋อปลาดิบราดมายองเลสนี่ครับผมทาปาส
เรามายองเนสเลยอ่ะ
กินเลยครับกินเลยครับ
อืม
อะไรครับ
อร่อย
เฮ้ยจริงป่ะ
อร่อยพี่
คนละคำคนละคำ
อร่อย อร่อยที่มันไม่ใช่ข้าวแค่นั้นเองปกติมันเป็นปัง
อารมณ์เหมือนซูชิ
อืม
อันนี้
ป่ะ
อืม
จะเป็นแค่เป็นขนมปัง
มันเหมือนซูชิถูกต้อง
แต่มันเป็นขนมปัง
ถูกต้องมันเหมือนซูชิขนมปังครับ
เฮ้ยอร่อยอร่อยเลย
อร่อยครับ
ไม่เคยได้ยินมาก่อนเลย
รสชาติจัดจ้าน
อันนี้ตับป่ะตับปลาป่ะ
จัดจ้านครับจัดจ้าน
ใช่ป่ะ
อร่อยอร่อย
อันนี้กินอะไรเนี่ย
แต่ว่าไอ้นิวไม่อร่อยนะ
ไม่อันนี้มันตับปลารสมัน
ขม
ไอ้เหี้ยดูหน้าดิ
ขมใช่ป่ะ ใช่ป่ะ ขมใช่ไหม
คืออะไร
ตอบดิเฮ้ย
ตับปลาคอสมันเป็นไงครับ
หน้า ไม่มึงดูมึงดูจากหน้ามันสิ
มัน กลิ่นกลิ่นมันเหมือนแบบ
ขาว
เหมือนเรานั่งนั่งดมหนังปลาปลาสบาพี่
อืมกินแรงอันเนี้ย
ลองไหมพี่
มา
อืม
อันนี้เหี้ย
โคตรพี่ปุ้ยต้องโดน ไงผมถือกล้องให้
ตับปลาคอส
นี่ไง
อืม เหมือนอะไรรู้ป่ะอาหารแมว เหมือนอาหารแมว
อ๋อ
แต่ว่าพี่เคยแดก
ถึงว่าทนได้พี่เลี้ยงแมว
อาหารกระป๋องแมว
เหรอ
ได้กลิ่นแบบนี้เลยกลิ่นแบบนี้เลยนี่รสชาติไม่อาจจะเป็นแบบนี้ก็ได้นี่อาหารกระป๋องแมวเลย เอาให้เหลือมึงคนเดียวแล้วเอากิน ทุกคนต้องกินทุกคน
เป็นไง
อืมใช่ใช่
อาหารแมววะ
เหมือนเหมือน
อาหารอาหารหมา
แดกอาหารแมวกันแล้วไอ้เหี้ย
เหมือนอาหารแมวอ้วกอ่ะ แมวอ่ะ
ผมไม่กล้าหยิบนะเนี่ย
ไอ้เหี้ยแม่งไม่น่ากินแล้วว่ะ
อ้าว
อ่ะ
อันนี้ผมว่านี้ นี่อะไรครับ
ไม่รู้ครับ
กูก็ไม่รู้เหมือนกันนะ
อืม
อันนี้แอนโชวี
อร่อยนะ เหมือนมันยังมันหวานหวานอ่ะ
แค่อร่อยหรือไม่อร่อย
อันนี้ไม่อร่อย
ไม่อร่อยเหรอ
อันแรกอร่อยสุดที่เรากินกัน
อ๋อเหรอ นี่ครับผมอันนี้ข้างบนนี้น่าจะเป็นไก่ ไม่รู้เหมือนกัน
อร่อยป่ะพี่
แอนโชวี ใช่ไหมเค็มไหมพี่ ถ้าเค็มอะเป็นแอนโชวี
นะ
เค็ม
อืมแอนโชวี
เค็ม
เป็นไงพี่
รสชาติไม่ถูกปากอะ
เนอะอันนี้ไม่อันแรกอ่ะ
เค็ม
อ่ะเนี่ยอันนี้อันนี้พอใช้ได้นะ ทำไมอ่ะ
เค็มเยี่ยๆเลย เหมือนแดกปลาทูทั้งตัว ไม่อร่อยเลย ตะกี้ต้องคายทิ้งอ่ะ โอ้แล้วกินติด
อันนี้ใช้ได้อยู่ ไปล้างปากล้างล้างล้าง
ติดลิ้น
ไม่กล้าหยิบแล้วเนี่ย
พอได้อยู่เอาเอาเอากูเลี้ยงเอง กูเลี้ยงกูเลี้ยง
ดูหน้าตามันดิพี่
อือ เนี่ย รสชาติเป็นไง
มันขาว
แก๊งคนไทยแก๊งคนไทย
อ้วกอีกแล้ว
แก๊งคนไทย
เอ้าคนไทยเหรอ เอาละครับ ถุยทิ้งนะฮะ
อันนี้ไม่ work จริงลองเนี่ย
เฮ้ย
งั้นสุดท้ายแล้ว
เบลอันนี้เขาอ้วกเลยอะ
มันยังไงไม่รู้อ่ะ
เหรอ
มันแย่ๆ
เออ ลองเปล่า
ไม่
หืม เป็นไงมันคืออะไร
พี่
เอ้า เป็นไง
สัญชาตญาณอะ บอกเลยมึงอย่ากลืนมึงอย่ากลืน
เอาผมสวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ
Lucky I got for free. I can do something.
อืมสวัสดีครับ
อยู่ตรงไหน
อยู่ตรงไหนเราพักอยู่ไหนนะ
ผมยังไม่รู้สถานที่เลยอ่ะ
ฮะ
มันอยู่ตรงเนี้ยครับ
ได้ด้วยอ่ะ มากี่วัน
อ่านั่นแหละนี่แหละ
Wonder yeah wonder มากี่วัน
ห้าวันสี่ห้าวันนะสี่วัน
รู้จักกันตั้งแต่เมื่อเช้าได้ไปเที่ยวเซโกเบียด้วยกันเลยเนาะ
อ๋อ ครับผม
อ๋อ
ผมให้พี่ลอง
ไม่เอา
เฮ้ยชิ้นนี้พี่ต้องโดน
ไม่เอา
จริงๆ
เอามาโดนมากูมาถือกล้องให้หน่อยกูมาถึงสเปนแล้ว
เอาหน่อยพี่ปุ้ย
น้อง
สัญชาตญาณพี่จะบอก
น้องชายผมครับน้องนิวนะฮะ
ครับ
แดกแล้วอ้วก
นี่ครับ
กินอาหารสเปนเนาะ อยู่แถวนี้กันเหรอคะ
ครับ
โรงแรมที่ไหน
พักเราพักตรงไหนนะ
พักอยู่ ใกล้ใกล้
ไม่ผมไม่รู้ผมไม่รู้ชื่อโซนโซนนี่แหละครับใช่
ใกล้ใกล้ๆจัตุรัสฮะ
เดินเอาตรงนี้เนาะ
ใช่
เป็นไงพี่
ไม่อร่อย
อันนี้มันเหม็นเขียวอะพี่
มันเหม็น มันคาวๆ
เหม็นเขียวเขียวแบบตีขึ้นมาเลยอะ
หืนๆ แล้วแบบกลิ่นกลิ่นคาวขึ้นจมูกไม่ไหวครับอันนี้ไม่ไหว
เออ มันกินกันได้ไงวะพี่
ไม่ไหวครับมันไม่ถูกปากเลยนะนี่เรายังเหลืออยู่โอ้ทิ้งครับ ทิ้งครับ
ไอ้สีเขียวอันถ้าจะฆ่าพี่เบลอะเอาไอ้สีเขียวเมื่อกี้ไปได้เลยเพราะเขากินผักไม่เป็น
<laughs> ทิ้งเลย อืม มาครับ
ถุยน้ำลายซับ
เหี้ย ทาปาส อาหารขึ้นชื่อของสเปนทาปาสนะครับผมอาหารขึ้นชื่ออาหารกินเล่นนะฮะ
ไอ้ตายแล้วผมไม่เคยได้ยินชื่อจังหวะพี่พูดมาเนี่ย
เฮ้ย
จริง
ผมพี่อ่านหนังสือมาเชื่อพี่พี่เรียนมาเชื่อพี่พี่เรียนมาเชื่อพี่พี่เรียนมา อะไรครับสวัสดีครับ Hello goodbye ขอบคุณมากเลยครับขอบคุณมากๆเลยนะฮะ ขอบคุณมากครับ ครับผมขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ ผมว่ากลับไหม
เออ
ผมว่ากลับดีกว่าเดี๋ยวมันจะมืด ไม่คือเรามีเวลาเรามีเวลาหลายวัน
It's the motherfucking D O double G. You know I'm mobbing with the D R E.